สวัสดีค่ะเนสนะคะ นิศาชล สิ่วไธสงค่ะ ก็สำหรับละครเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมนะคะ เนสก็เป็นยาใจค่ะ หญิงสาววัย สี่สิบ ปีนะคะเขาเรียกว่าหัตถ์เทวดาเป็นมือนวด แพทย์แผนไทย นวดแผนโบราณนะคะ ที่เก่งมากๆ แล้วก็หลายคนก็ตามตัวค่ะ แต่ว่ามีอุปสรรคหลากหลายอย่างที่เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นหมอนวดได้ บุคลิกเฉพาะของยาใจใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคนที่บอกมีโลกส่วนตัวสูง หมายถึงว่าภายนอกเนี่ยคนอาจจะคิดว่าดูเป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าพอกลับมาที่ห้องแล้วเนี่ย เธอเป็นติ่งสายวายค่ะ ก็สำหรับเรื่องการนวดนะคะ เขาก็ได้สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ ตั้งแต่คุณเทียด คุณทวดมาถึงยายน้อยนะคะ ซึ่งรับบทโดยอโยนะคะ ก็ส่งต่อมาที่หลาน แต่ว่าการเป็นหมอนวดเนี่ยคือพอเริ่มนวดไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เริ่มมีชื่อเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่ายาใจเนี่ยมีชื่อเสียงไม่ได้ เลยไม่อยากจะเป็นหมอนวด แต่ยายเนี่ยก็ยังอยากให้สืบทอดอยู่นะวิชานี้อยากจะให้แบบสืบทอดต่อไปแล้วก็มีลูกมีหลาน แต่ว่าเธอนั้นน่ะไม่ได้อยากจะทำตามที่ยายน้อยสั่ง รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วกันค่ะ พอได้รับบทแนวนี้เราต้องเรียนรู้ทางด้านการนวดอย่างจริงจัง ต้องไปเรียนกับอาจารย์โดยเฉพาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น นวดตั้งแต่พื้นฐาน นวดน้ำมัน นวดกระสาย คือจะเป็นสิ่งที่แบบว่าไกลตัวเรามาก อาชีพนี้ต่างชาติรู้จัก หลายคนรู้จัก แต่ว่าไม่เคยมีใครได้เห็นเบื้องหลังของอาชีพนี้ ละครเรื่องนี้ก็จะถ่ายทอดกับอาชีพของหมอนวด อีกหนึ่งมุมมองที่ไม่น่าเบื่อค่ะ สนุกตลกคือครบรสแน่นอน ขอฝากนะคะ ละครเรื่องรู้จักพี่ยาใจไหมนะคะ ฝากยาใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ หวังว่าถ้าทุกคนดูเรื่องนี้จะมีความสุขแล้วก็สนุกนะคะ ได้รับเสียงหัวเราะมาก รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ก็ชื่นใจ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ